สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลหนึ่งหกแปดนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่สองร้อยสามสิบสามกันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มถูกใจกดปุ่มติดตามนะครับผมและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันพระบ้านเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่ชมแล้วชอบใจชมแล้วถูกใจนะครับผมสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมได้ที่ ไลน์ แอด หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทรนะครับผม ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับและสำหรับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ อี พี นะครับผมเพียงแค่พี่ๆรับชมให้ชอบรับชมให้ถูกใจนะครับจดเป็นหมายเลของค์พระที่ถูกใจไว้นะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับผมให้สังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอนะครับเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆก็สามารถนะครับผมพิมพ์ไลน์มาบอกผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับผมแล้วก็แจ้งว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่ใน อี พี ไหนนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมทุกรายการนะครับผมจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพระทุกองค์สวยตรงตามในคลิปวิดีโออย่างแน่นอนนะครับผมและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการหมายเลขที่หนึ่งกันเลยนะครับ สำหรับรายการที่หนึ่งนี้นะครับผมจะเป็นชุดหลวงพ่อแดงนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับชุดนี้จะเป็นชุดหลวงพ่อพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับผมเนี่ยนะครับพระครูยานวิลาสนะครับผมอายุแปดสิบสามปีเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับผมเป็นชุดกรรมการนะครับผมสามองค์แบบนี้นะครับผม สำหรับรายการหมายเลขที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับผมชุดนี้นะครับแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะครับผมในราคา หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับชุดสามองค์แบบนี้นะครับผมของหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับพี่ๆเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับผมชุดกรรมการนะครับ นี่นะครับผมอันนี้เป็นองค์แรกนะครับผมในชุดนี้นะครับ ปีพศนะครับผมสองพันห้าร้อยสามนะครับผมอายุแปดสิบสองปีนะครับ นี่นะครับผมพระครูยานวิลาสนะครับผมอยู่ในกล่องเดิมเลยนะครับพี่ๆสวยงดงามแบบนี้นะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับผม นี่นะครับสวยงดงามครับพี่ๆอันนี้เป็นองค์ที่หนึ่งในชุดนี้นะครับ ราคาแบ่งปัน หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับผม หนึ่งพัน บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม สวยงดงามแบบนี้นะครับพี่ๆอันนี้เป็นองค์ที่หนึ่งในชุดนี้นะครับผมนี่นะครับชุดนี้จะมีทั้งหมดสามองค์นะครับพี่ๆเดี๋ยวผมเอาองค์ที่สองมาให้พี่ๆได้รับชมกันสักครู่นะครับอันนี้ก็จะเป็นองค์ที่สองในชุดนี้นะครับผมนี่นะครับ สามองค์สามเนื้อนะครับผม
อันนี้นะครับผมอันนี้ไม่ใช่ตำหนินะครับพี่ๆจะเป็นเอ่อจากกล่องนะครับผมเจ้าของเดิมแกเก็บไว้นานแล้วนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับผมได้มาแบบไหนก็แบ่งปันให้พี่ๆแบบนั้นเลยนะครับ นี่นะครับผมเหรียญสวยนะครับผมหลวงพ่อแดงนะครับ อายุแปดสิบสองปีนะครับผมพระครูยานวิลาสนะครับผมวัดเขาบันไดอิฐนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมรายการที่หนึ่งนะครับ นี่นะครับด้านหลังจะเป็นหลังยันแบบนี้นะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับผมนี่นะครับ สวยงดงามนะครับพี่ๆท่านใดเช่าบูชาไปแล้วก็จะได้รับพระที่ตรงตามในคลิปนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ รูปภาพเพิ่มเติมนะครับผมสามารถขอดูเพิ่มได้นะครับผมได้ที่ ไลน์ นะครับ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับอันนี้เป็นองค์ที่สามนะครับผมองค์ที่สามในชุดนี้นะครับ สวยๆเดิมๆครับผมราคาแบ่งปันนะครับ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ แบ่งปันให้พี่ๆทุกรายการนะครับผมท่านใดเป็นลูกค้าประจำก็สามารถทักมาสอบถามกันได้นะครับผมนี่นะครับ หากพี่ๆสนใจหลากหลายรายการก็มีราคาพิเศษให้อีกนะครับ นี่นะครับผมวันนี้เป็นหลวงพ่อแดงนะครับผมองค์สุดท้ายในชุดนี้นะครับ เนื้อนี้เวลาลงกล้องแสงไฟอาจจะสะท้อนนะครับผมเพราะว่าเป็นเนื้อที่ออกมีสีดำนะครับผมหรือว่าทองแดงรมดำนั่นเองนะครับ หลวงพ่อแดงนะครับพี่ๆวัดเขาบันไดอิฐนะครับผม สามารถขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะครับผม อันนี้เป็นรายการหมายเลขที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับผมเนี่ยนะครับสำหรับชุดหลวงพ่อแดงนะครับผมเนี่ยนะครับ ชุดกรรมการปีพศสองพันห้าร้อยสามพร้อมกล่องแบบนี้นะครับผม หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับ หมายเลขถัดมาครับผมหมายเลขที่สองนะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญนะครับผมหลวงพ่อคูณนะครับผมปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับเป็นรุ่นพิเศษรุ่นสร้างสระนะครับพี่ๆ สำหรับหมายเลขที่สององค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทนะครับผมมีรอยจานเดิมนะครับ สี่ร้อยบาทนะครับผมสำหรับเหรียญพ่อคูณนะครับผมรุ่นพิเศษสร้างสระนะครับผมพร้อมกล่องนะครับ ราคาแบ่งปันสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับ ลองดูผิวกันได้เลยนะครับผมสวยงดงามแบบนี้นะครับ วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดนะครับผมจังหวัดนครราชสีมานะครับ หลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับผม สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม นี่นะครับเป็นรุ่นพิเศษนะครับผมพศสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆนะครับพี่ๆสี่ร้อยบาทครับผมหมายเลขที่สองนะครับ หมายเลขถัดมาครับผมหมายเลขที่สามครับอันนี้เป็นปิดตากระหนกข้างหลวงปู่โต๊ะนะครับผม รายการนี้นะครับผมหมายเลขสามนะครับแบ่งปันให้ในราคาหกร้อยห้าสิบบาทนะครับผม สำหรับปิดตากระหนกข้างหลวงปู่โต๊ะนะครับผมพร้อมกล่องเดิมนะครับถ้าหากมีเสียงรบกวนอย่างไรต้องขออภัยด้วยนะครับผม นี่นะครับผมอันนี้จะเป็นหมายเลขที่สามแล้วนะครับผมปิดตากระหนกข้างหลวงปู่โต๊ะนะครับ พร้อมกล่องเดิมนะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับปิดตากระหนกข้างหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ รายการที่สามใน อี พี นี้นะครับผม นี่นะครับผมผิวเดิมๆนะครับด้านหลังจะเป็นหลังยันตรีนะครับผม เนื้อผงเกสรนะครับพี่ๆอักขระอักษรวัดประดู่ฉิมพลีเนื้อปริ้นๆเลยนะครับ นี่นะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับรายการที่สามนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ หมายเลขถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สี่แล้วนะครับผมวันนี้จะเป็นปิดตายันดวงเล็กหลวงปู่โต๊ะนะครับผม รายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทนะครับพี่ๆสำหรับปิดตายันดวงเล็กปู่โต๊ะองค์นี้นะครับผม พร้อมกล่องเดิมเลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทนะครับ นี่นะครับผมเป็นเนื้อลายเสือนะครับหรือว่าเนื้อก้นครกนั่นเองนะครับผม ฝังตะกรุดหนึ่งดอกนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมรายการนี้นะครับ นี่นะครับผม เป็นปิดตายันดวงเล็กหลวงปู่โต๊ะนะครับ หกร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับพี่ๆสวยงดงามตรงตามในคลิปนี้เลยนะครับหมายเลขถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่ห้านะครับผมอันนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญเหนือดวงนะครับผมหลวงปู่มหาศิลานะครับผมพร้อมเป็นการ์ดนะครับผมประกาศนียบัตรนะครับเดี๋ยวขออนุญาตจัดแป๊บนึงนะครับผม นี่นะครับผมเป็นการ์ดประกาศนียบัตรนะครับผมของหลวงปู่ศิลานะครับ นี่นะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับเหรียญเหนือดวงนะครับผมหลวงปู่มหาศิลารุ่นแรกนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับวัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับผมจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผมเป็นเหรียญยอดนิยมนะครับผมที่ได้รับรางวัลนะครับผมท่านใดที่เช่าบูชาไปก็จะได้รับพร้อมการ์ดแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับเรามาดูกันที่ตัวองค์พระกันดูดีกว่านะครับผมนี่นะครับเป็นเหรียญเหนือดวงนะครับผมหลวงปู่ศิลานะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับด้านหลังจะเป็นเลี่ยมแกะสลักแบบสั่งทำเลยนะครับที่เป็นมังกรนะครับผมนี่นะครับเจ้าของเดิมแกเลี่ยมเก็บไว้นะครับผมเป็นรุ่นแรกนะครับผม นี่นะครับหน้าหลวงพ่อนะครับผมสวยมากนะครับผมนี่นะครับต่อโคศิลาตรงนี้นะครับผมไม่มีตำหนิเลยนะครับพี่ๆใบหน้าหลวงพ่อนะครับ เหรียญเหนือดวงนะครับผมหมายเลขที่หกอ๋อหมายเลขที่ห้านะครับผมใน อี พี นี้นะครับ รายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผม หนึ่งพันห้าร้อย บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สำหรับเหรียญหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับผมผมได้มาแบบนี้ก็แบ่งปันให้พี่ๆแบบนี้เลยนะครับผมถ้าได้ถูกใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับหมายเลขถัดมาครับผมเป็นเต่านะครับผมหลวงปู่หลิวนะครับ นี่นะครับผม เป็นเต่ามหาลาภปู่หลิวนะครับผมองค์นี้สี่ร้อยบาทนะครับผมสำหรับเต่ามหาลาภหลวงปู่หลิวหมายเลขที่หกแล้วนะครับพี่ๆนี่นะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ เต่ามหาลาภปู่หลิวนะครับผม งดงามมากๆนะครับพี่ๆรายการหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่หกแล้วนะครับ ท่านใดถูกใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ อยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเต่ามหาลาภปูหลิวหมายเลขที่หกนะครับ หมายเลขถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่เจ็ดแล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นปิดตายันดวงเล็กหลวงปู่โต๊ะนะครับผมองค์นี้นะครับห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมเป็นเนื้อลายเสือนะครับ นี่นะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับปิดตา ยันดวงเล็กนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดูฉิมพลีนะครับผมเนื้อลายเสือนะครับผมหมายเลขที่เจ็ดแล้วนะครับ สวยสดงดงามครับพี่ๆรายการที่เจ็ดแล้วนะครับพี่ๆ หมายเลขถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่แปดครับเป็นปิดตานะครับผมมหาเสน่ห์หลวงปู่โต๊ะนะครับรายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผม มหาเสน่ห์หลวงปู่โต๊ะนะครับผมหมายเลขที่แปดนะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับอักขระอักษรด้านหลังนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดูฉิมพลีนะครับผมสวยงดงามครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผม สำหรับปิดตาปู่โต๊ะหมายเลขที่แปดนี้แล้วนะครับผม หมายเลขถัดมาครับผมปิดตาพ่อแก้วนะครับผมหมายเลขที่เก้าครับผมองค์นี้นะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับพี่สำหรับปิดตาพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่หลังแบบนะครับพี่ๆเนื้อผงคุกลักนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมปิดตาพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับ นี่นะครับผม ผิวสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆรายการที่เก้าแล้วนะครับผม ด้านหลังนะครับพี่ๆเป็นหลังแบบนะครับ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับหมายเลขที่เก้าใน อี พี นี้นะครับ หมายเลขถัดมาหมายเลขที่สิบครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่หมุนทิตาสีโรนะครับผมรายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะครับผม เอฟ ซี นะครับในราคาแบ่งปันนะครับผมสำหรับเหรียญเสมารายการที่สิบองค์นี้นะครับผม สามร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ๆสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมเหรียญสวยคมมากนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญเสมาหลวงปู่หมุนทิตาสีโรนะครับ วัดบ้านจานนะครับผมเนี่ยนะครับ ท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็สอบถามผมเข้ามาได้นะครับ สวยตรงตามในคลิปนี้แน่นอนนะครับผมเนี่ยนะครับหลวงปู่หมุนนะครับผมอายุหนึ่งร้อยหกปีออกปีพศนะครับผมสองห้าสี่สามนะครับ สวยมากนะครับผมเป็นเหรียญเสมานะครับ นี่สามร้อยห้าสิบนะครับพี่ๆเหรียญนี้นะครับผม ท่านใดถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับหมายเลขถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญนะครับหลวงปู่ศิลานะครับผมหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับนี่นะครับ เป็นเหรียญโชคดีนะครับพี่ๆรวยรวยล้านล้านนะครับผมหลวงปู่มหาศิลาปลุกเสกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับพร้อมกล่องเดิมแบบนี้นะครับผมผมจะมีเหรียญลงยาสีแดงกับลงยาสีน้ำเงินนะครับเอาไปในราคาพิเศษเลยนะครับพี่ๆสำหรับพิเศษสำหรับสองเหรียญนี้เลยนะครับผมเหรียญละห้าร้อยห้าสิบนะครับพี่ๆอันนี้จะเป็นเหรียญลงยาแดงนะครับ เหรียญละห้าร้อยห้าสิบนะครับนี่นะครับผมโชคดีนะครับผมรวยรวยล้านล้านนะครับผม ลงยาแดงนี่สวยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ นี่นะครับด้านหลังจะเป็นไก่นะครับผมนี่นะครับลงยาแดงลงยาเขียวลงยาเหลืองแล้วก็ลงยาน้ำเงินนะครับโชคดีเงินไหลนองทองไหลมานะครับผมต่อโค้ดหนึ่งเก้าเจ็ดนะครับผมปู่ศิลาเสกนะครับผมนี่นะครับให้ไว้เป็นที่ระลึกนะครับผมสวยนะครับผมองค์นี้นะครับห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผม องค์ถัดมาครับผมเป็นองค์ที่สองครับอันนี้จะเป็นลงยาน้ำเงินนะครับพี่ๆพอดีผมได้มาสองเหรียญนะครับขออภัยด้วยนะครับผมพอดีมือไปชนกล้องนะครับนี่นะครับผมเป็นเหรียญลงยาน้ำเงินนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ รุ่นเดียวกันนะครับผมแต่จะเป็นลงยาคนละสีนะครับท่านใดชอบสีไหนก็สามารถดูได้เลยนะครับผมนี่นะครับอันนี้เป็นลงยาน้ำเงินนะครับ เหรียญโชคดีนะครับผมรวยรวยล้านล้านนะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ บารมีสิริจันโทนะครับผมหลวงปู่ศิลาปลุกเสกนะครับ รายการหมายเลขที่สิบสองแล้วนะครับผมด้านหลังก็จะเป็นไก่นะครับ ต่อโค้ดหมายเลขหนึ่งหกศูนย์นะครับผมปู่ศิลาเสกนะครับโชคดีนะครับผมนี่นะครับเงินไหลนองทองไหลมานะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ ท่านใดได้ไปแล้วก็สามารถนำไปเลี่ยมแล้วก็ขึ้นคอห้อยบูชาได้เลยนะครับผมชื่อรุ่นดีนะครับเหรียญสวยนะครับพี่ๆสององค์นี้นะครับผมหมายเลขถัดมาครับผมเป็นปิดตาปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับพี่ๆเป็นปิดตายันยุ่งนะครับผมรายการที่สิบสามนะครับองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคานะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ๆสำหรับปิดตายันยุ่งนะครับผมหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆรายการที่ สิบสามแล้วนะครับผมหมายเลขสิบสามแล้วนะครับ นี่นะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ลองชมให้ชอบลองชมให้ถูกใจนะครับ รายการที่สิบสามแล้วนะครับผมหมายเลขถัดมาครับผมหมายเลขสิบสี่ครับเป็น เหรียญเม็ดแตงนะครับผมนี่นะครับเม็ดแตงพ่อทวดนะครับเนื้อทองทิพย์นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ เนื้ออัลปาก้านะครับผมทองทิพย์นะครับ นี่นะครับผม หรือว่ากระไหลทองนั่นเองนะครับผมรายการนี้สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ๆสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับเหรียญเม็ดแตงพ่อทวดนะครับผมด้านหลังจะเป็นหลวงปู่ทิมวิสัยโสพลนะครับพี่ๆมีห่วงเดิมให้ด้วยนะครับผมนี่นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆท่านใดได้ไปแล้วก็นำขึ้นคอห้อยบูชาได้เลยนะครับผมเหรียญสวยมากครับ สี่ร้อยห้าสิบนะครับหมายเลขถัดมาหมายเลขสิบห้าครับผมเป็นจันลอยหลวงปู่โต๊ะนะครับผมองค์นี้สามร้อยบาทนะครับพี่ๆจันลอยปู่โต๊ะหมายเลขที่สิบห้านะครับสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับพระจันลอยนะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมเนี่ยนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ชมให้ชอบชมให้ถูกใจได้เลยนะครับผม จันลอยหลวงปู่โต๊ะนะครับผม หมายเลขถัดมาครับผมเป็นเหรียญมังกรคู่นะครับผมหรือว่าเหรียญเศรษฐีหลวงปู่หมุนนั่นเองนะครับรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่หมายเลขที่สิบหกนะครับผมองค์นี้แบ่งปันให้ในราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผม นี่นะครับ มังกรคู่ปู่หมุนนะครับผมทิตาสีโรนะครับผม สามร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับ ลองดูลองชมได้เลยนะครับผมสวยงดงามนะครับ ท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ครับผมเป็นเนื้อทองแดงนะครับ นี่นะครับ ปีสองห้าสี่สามนะครับผมเหรียญมังกรคู่นะครับผมหลวงปู่หมุนนะครับ พร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ท่านใดถูกใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมหมายเลขถัดมาหมายเลขสิบเจ็ดนะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะครับผมวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับหรือว่าพระครูวิมลคุณากรนะครับปีสองสี่หกหกนะครับผม หมายเลขที่สิบเจ็ดองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆพร้อมกล่องเดิมเลยนะครับผม นี่นะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ สำหรับเหรียญพระครูวิมลคุณากรนะครับผม นี่นะครับเป็นห่วงเชื่อมด้วยนะครับพี่ๆวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมพศนะครับ สองสี่หกหกนะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ ถ้าได้ถูกใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ หมายเลขที่สิบเจ็ดแล้วนะครับผมองค์นี้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมรูปภาพเพิ่มเติมทุกรายการมีให้รับชมนะครับผมลองติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันดูก่อนได้นะครับหมายเลขถัดมาหมายเลขสิบแปดครับผมอันนี้จะเป็นปากกาหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่นะครับผมปากกาหมอหลวงพ่อเดิมนะครับผม นี่นะครับให้ดูใกล้ๆนะครับผมแบบนี้เลยนะครับผมสวยๆเดิมๆนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมดึงออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตลงกล้องให้ดูตรงปลอกปากกากันก่อนนะครับ พี่ๆจะได้ดูได้ชมกันก่อนนะครับผมเป็นปากกาหมอหลวงพ่อเดิมนะครับผมวัดหนองโพนะครับ นี่นะครับผมรายการที่สิบแปดนะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผม เจ็ดร้อยบาทนะครับพี่ๆสำหรับปากกาหมอหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ ท่านใดถูกใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ครับ เดี๋ยวขออนุญาตลงกล้องให้ดูตรงฝักนะครับผมนี่นะครับผิวสวยมากนะครับพี่ๆนี่นะครับผมเจ้าของแกเก็บรักษาไว้อย่างดีเลยนะครับผม นี่นะครับ สวยงดงามนะครับพี่ๆสำหรับปากกาหมอพ่อเดิมนะครับผม หมายเลขที่สิบแปดแล้วนะครับผม ราคาแบ่งปันเจ็ดร้อยบาทนะครับผมเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับผม ท่านใดสนใจนะครับผมอย่าลืมนะครับโทรมาก็ได้หรือว่าจะสอบถามมาในไลน์ก็ได้นะครับผมพี่ๆสะดวกช่องทางไหนก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับหมายเลขถัดมาครับผมหมายเลขสิบเก้าครับเป็นสมเด็จปกโพนะครับผมปูโต๊ะนะครับผมเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับองค์นี้นะครับแบ่งปันให้ในราคาสามร้อยห้าสิบนะครับพี่ๆสำหรับพระสมเด็จปกโพปูโต๊ะเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมรายการที่สิบเก้านะครับพี่ๆนี่นะครับ สวยสวยเดิมๆเลยนะครับผมเป็นผิวแช่น้ำมนต์นะครับผมท่านใดชอบความเก่าความเดิมนะครับ ลองพิจารณาดูองค์นี้ดูก่อนได้นะครับผมเนี่ยนะครับวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับ นี่นะครับผมหมายเลขที่สิบเก้าแล้วนะครับพี่ๆรายการถัดมาครับผมหมายเลขที่ยี่สิบครับผมเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับองค์นี้นะครับสี่ร้อยบาทนะครับผมปีพศสองสี่เจ็ดแปดนะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม สำหรับจอบใหญ่นะครับผมหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับ นี่นะครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับผมอันนี้เป็นหล่อโบราณนะครับพี่ๆหมายเลขที่ยี่สิบแล้วนะครับผม สวยมากนะครับผมองค์พระนี่สวยๆเดิมๆเลยนะครับ ลองชมให้ชอบลองชมให้ถูกใจนะครับ ที่ระลึกปีพศสองสี่เจ็ดแปดนะครับ จอบใหญ่พ่อไปนะครับผม หมายเลขที่ยี่สิบครับผม สี่ร้อยบาทนะครับหมายเลขถัดมาหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมอันนี้จะเป็นขุนแผนนะครับผมหลวงปู่ทิมนะครับขุนแผนหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับผม หมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดครับองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมสำหรับพระขุนแผนหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับ เจ็ดร้อยบาทนะครับพี่ๆขุนแผนพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับผมหลวงปู่ทิมอิสริโกวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับ ผิวสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้หมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ฝั่งตะกรุดด้านหลังสองดอกนะครับพี่ๆนี่นะครับ ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจนะครับ พร้อมเลี่ยมเลยนะครับพี่ๆเจ็ดร้อยบาทครับผมองค์นี้นะครับสวยงดงามนะครับผม หมายเลขถัดมาครับหมายเลขที่ยี่สิบสองครับผมอันนี้จะเป็น ฉลองกุฏินะครับหลวงปู่ศิลานะครับผมเป็นเหรียญเสมานะครับผมพร้อมกล่องนะครับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสองนะครับนี่นะครับ อันนี้เจ้าของเดิมแกดูแลดูแลดีมากนะครับผมใส่ถุงซิปเข้าไปแล้วก็เอานำพระเก็บไว้นะครับเพื่อที่จะไม่ได้ให้โดนอากาศนะครับผมผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันก่อนนะครับผม เจ้าของเดิมแกดูแลดีมากนะครับพี่ๆนี่นะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสองครับผมรายการนี้นะครับเสมาปูศิลาครับผมฉลองกุฏินะครับ นี่นะครับองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับเหรียญเสมาหลวงปู่ศิลานะครับผมสิริจันโทนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับ ท่านใดสนใจหมายเลขไหนนะครับผมหรือว่า สนใจรายการไหนก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับ ลาผลภูนทวีนะครับผมด้านหลังจะเป็นหลังยันแบบนี้เลยนะครับเป็นที่ระลึกฉลองกุฏินะครับผมธรรมอุทยานนะครับ หลวงปู่ศิลาสิริจันโทปีพศสองห้าหกเจ็ดนะครับต่อโค้ดหมายเลขสี่แปดนะครับพี่ๆผิวสวยเดิมเลยนะครับผมนี่นะครับ ปู่ศิลานะครับผม รายการที่ ยี่สิบสอง นะครับ แบ่งปันนะครับผมให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมรายการนี้ ห้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับพร้อมกล่องเดิมที่ผมได้มาด้วยเลยนะครับพี่ๆรายการหมายเลขที่ ยี่สิบสอง นี้นะครับสำหรับรายการถัดมาหมายเลขที่ ยี่สิบสาม แล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญนะครับหลวงปู่ศิลานะครับผมรุ่นยิ่งมียิ่งรวยรวยนะครับพี่ๆลงยาสีเหลืองนะครับนี่นะครับผม อายุวัฒนมงคล เจ็ดสิบเก้า นะครับผมหมายเลขที่ ยี่สิบสาม นะครับเหรียญนี้นะครับหกร้อย บาทครับพี่ๆหกร้อย บาทนะครับผมสำหรับหมายเลขที่ ยี่สิบสาม องค์นี้นะครับ นี่นะครับผมผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมรายการนี้นะครับ นี่นะครับหน้าหลวงพ่อนี่ถือว่า คมๆเลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ สวยงดงามนะครับผม หมายเลขนี้หมายเลขที่ ยี่สิบสาม นะครับผมเหรียญหลวงปู่ศิลานะครับสิริจันโทนะครับผม รุ่นยิ่งมียิ่งรวยๆนะครับ นี่นะครับ บารมีสิริจันโทนะครับทองเงินรวยเฮงนะครับผมต่อโค้ดหมายเลขเรียงนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับยิ่งมียิ่งรวยๆนะครับธรรมอุทยานพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับพี่ๆเป็นลงยาสีเหลืองนะครับผมนี่นะครับ หกร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขที่ ยี่สิบสาม นี้นะครับ ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้นะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดถูกใจนะครับผมอย่าลืมกดถูกใจอย่าลืมกดติดตามนะครับและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอนะครับผมแบ่งปันพระบ้านเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมนะครับดีๆแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับผมและสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้นะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทรนะครับผมติดต่อมาได้เลยนะครับผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับพี่ๆไม่ต้องเกรงใจนะครับเน้นย้ำอีกครั้งนะครับผมทางช่องของผมนะครับผมจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพระทุกองค์สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ